สวัสดีค่ะ เด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยดินหินทรายนะคะ วันนี้คุณครูเป็ดจะพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ และกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องการกรองน้ำนะคะ การกรองน้ำที่เราจะทำให้น้ำสะอาดนะคะ วิธีการทำหรือ การปฏิบัตินะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำที่เราใช้อยู่นะคะ สะอาดนะคะ เรามีวิธีการทำนะคะ วิธีการทำหรือวิธีการเล่นนะคะ วันนี้คุณครูเป็ดจะพาเด็กๆทำเครื่องกรองน้ำนะคะ เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ด้วยว่านักเด็กๆจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำสะอาดนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะสำลีนะคะ ทรายละเอียดค่ะ ก้อนกรวดเล็กๆนะคะ ก้อนหินก้อนใหญ่ค่ะ ถ่านนะคะ แล้วก็น้ำนะคะที่ไม่ค่อยสะอาดนะคะ วิธีการทำให้เด็กๆเรียงสำลีไว้ชั้นล่างสุดนะคะ ทรายละเอียดค่ะ ก้อนกรวดเล็กๆ หรือก้อนหินก้อนเล็กๆนะคะ ก้อนหินก้อนใหญ่ถ่านนะคะ เรามาทดลองการทำเลยนะคะ ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าน้ำสะอาดนะคะ สิ่งเหล่านี้ประโยชน์ของดินหินทรายช่วยได้อย่างไรนะคะ การทดลองนี้นะคะ คุณครูเป็ดมีน้ำนะคะ ที่เลอะนะคะ เราเรียงอุปกรณ์แล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเทลงไปค่ะ แล้วให้เด็กๆดูนะคะ น้ำที่ไหลลงมาจากข้างบน นะคะ ว่าจะกรองได้ไหมคะ ให้เด็กๆสังเกตดูค่ะ น้ำไหลแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น้ำผ่าน ถ่าน ก้อนหินใหญ่ หินเกล็ดเล็ก ทราย สำลีนะคะ ผ่านการกรองทำให้สิ่งสกปรกที่อยู่ในแก้วน้ำนะคะ แก้วที่คุณครูเป็ดเทไปเมื่อกี้นะคะ คุณครูเป็ดมีทรายดินนะคะ ที่เลอะๆแล้วใส่น้ำนะคะ ให้เด็กๆทดลองการวิทยาศาสตร์นี้นะคะ แล้วมา บอกคุณครูเป็ดนะคะ ว่าทำไมน้ำถึงจะสะอาดได้อย่างไร ทำได้อย่างไรนะคะ แล้วเราพบกันในกิจกรรมต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ